จักวันนั้นก็ไม่ไม่เคยเจอแม่คนนี้เดินมาตีแขน แหม แล้วมาไม่ต้องมามาคนละคันกันไม่มาคันเดียวกันผัวเมียกัน พูด ลงไปซื้อของแม่เดินมา <coughs> เอามือตีแขนว่าแล้วมันไม่มาคันเดียวกันล่ะผัวเมียกันทำไมต้องมาคนละคันกันด้วย ผมว่าใครแม่บอกว่าก็ขวัญไงแฟนกันนะทำไมไม่ใช่ไม่มานี่กันนะ ผมบอกว่าไม่ใช่แม่ไม่ใช่อย่าอย่าเลยแม่ อย่าเลยบอกจะบอกว่าฉันกับพี่ขวัญไม่ได้เป็นแฟนกันเด้อ คุณ ไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ <coughs> ใครรู้แล้วกรุณาบอกต่อด้วยนะครับ ว่า ไม่ได้เป็นแฟนกันนะจ๊ะ ไม่รู้จักวันนั้นก็ไม่ไม่เคยเจอแม่คนนี้เดินมาตีแขน แหม แล้วมาไม่ต้องมามาคนละคันกันไม่มาคันเดียวกันผัวเมียกัน พูด ลงไปซื้อของแม่เดินมา <coughs> เอามือตีแขนว่าแล้วมันไม่มาคันเดียวกันล่ะผัวเมียกันทำไมต้องมาคนละคันกันด้วย ผมว่าใครแม่บอกว่าก็ขวัญไงแฟนกันนะทำไมไม่ใช่ไม่มานี่กันนะ ผมบอกว่าไม่ใช่แม่ไม่ใช่อย่าอย่าเลยแม่ อย่าเลยบอกจะบอกว่าฉันกับพี่ขวัญไม่ได้เป็นแฟนกันเด้อ คุณ ไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ <coughs> ใครรู้แล้วกรุณาบอกต่อด้วยนะครับ ว่า ไม่ได้เป็นแฟนกันนะจ๊ะ ไม่รู้จักวันนั้นก็ไม่ไม่เคยเจอแม่คนนี้เดินมาตีแขน แหม แล้วมาไม่ต้องมามาคนละคันกันไม่มาคันเดียวกันผัวเมียกัน พูด ลงไปซื้อของแม่เดินมา <coughs> เอามือตีแขนว่าแล้วมันไม่มาคันเดียวกันล่ะผัวเมียกันทำไมต้องมาคนละคันกันด้วย ผมว่าใครแม่บอกว่าก็ขวัญไงแฟนกันนะทำไมไม่ใช่ไม่มานี่กันนะ ผมบอกว่าไม่ใช่แม่ไม่ใช่อย่าอย่าเลยแม่ อย่าเลยบอกจะบอกว่าฉันกับพี่ขวัญไม่ได้เป็นแฟนกันเด้อ คุณ ไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ <coughs> ใครรู้แล้วกรุณาบอกต่อด้วยนะครับ ว่า ไม่ได้เป็นแฟนกันนะจ๊ะ ไม่รู้จักวันนั้นก็ไม่ไม่เคยเจอแม่คนนี้เดินมาตีแขน แหม แล้วมาไม่ต้องมามาคนละคันกันไม่มาคันเดียวกันผัวเมียกัน พูด ผมลงไปซื้อของแม่เดินมา <coughs> เอามือตีกันว่าแล้วมันไม่มาคันเดียวกันล่ะผัวเมียกันทำไมต้องมาคนละคันกันด้วย ผมว่าใครแม่บอกว่าก็ขวัญไงแฟนกันนะทำไมไม่ใช่ไม่มานี่กันนะ ผมบอกว่าไม่ใช่แม่ไม่ใช่อย่าอย่าเลยแม่ อย่าเลยบอกจะบอกว่าฉันกับพี่ขวัญไม่ได้เป็นแฟนกันเด้อ คุณ ไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ <coughs> ใครรู้แล้วกรุณาบอกต่อด้วยนะครับ ว่า ไม่ได้เป็นแฟนกันนะจ๊ะ ไม่รู้